เพราะว่า ของเก่าเลยช่องที่พังนี่มันไม่มีเข็มไม่มีอะไรเลยครับเป็นช่องโล่งแล้วก็ดำเนินการเรียงบิ๊กแบ็ก แต่ที่มันพังมันทะลุจากถนนลอดถนนเข้ามาครับ แล้วตอนนี้ก็บดอัดความโครงสร้างถนนใหม่หมดเลยแล้วก็ ปกติมันจะไม่ได้เทปูนครับชายเนี่ยนี่เทบดอัดไปหมดแล้วครับเขื่อนคงไม่แตกครับ แต่ปริมาณน้ำฝนที่จะเข้าไปครับปัญหาถ้าจะท่วมคือเขื่อนแตกก็ล้นเขื่อนครับ
นายพัชระจันทระเสธรนายกเทศมนตรีตำบลอินบุรีเปิดเผยนะครับว่าแนวคันกั้นน้ำที่เคยแตกเมื่อปีที่แล้วบริเวณจุดหลังวัดปราสาทนะครับหมู่ที่สี่ตำบลอินบุรีอำเภออินบุรีได้มีการซ่อมแซมผนังกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเสร็จแล้วพร้อมกับมีการเสริมแนวคันกั้นน้ำเทคอนกรีตแล้วก็บดอัดหินนะฮะให้แน่นทั้งด้านในและด้านนอกคันเพื่อมั่นใจในเรื่องของแนวคันกั้นน้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะต้องไม่แตกเหมือนปีที่แล้วหลังจากมีการเสริมแนวป้องกันบริเวณจุดปิดกั้นที่พังที่วัดปราสาทในพื้นที่หมู่ที่สามและสี่ได้มีการทำการอุดท่อปิดประตูระบายน้ำและก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวนสามเครื่องจุดที่หนึ่งหลังวัดปราสาทที่เคยแตกครับหมู่ที่สี่จุดที่สองบ้านต้นโพหมู่ที่สี่และจุดที่สามหน้าที่ว่าการอำเภออินบุรีส่วนในพื้นที่หมู่ที่หกและหมู่ที่เจ็ดเนี่ยจะมีการดำเนินการติดตั้งเครื่องอีกสี่จุดคือจุดที่หนึ่งเหนือศาลเจ้าพ่อเล้าเหล็กนะฮะหมู่ที่หกจุดที่สองคือซอยป้าเตี้ยมหมู่ที่เจ็ดจุดที่สามคือหน้าวัดเฉลิมมาศหมู่ที่เจ็ดจุดที่สี่บ้านสามหลังหมู่เจ็ดนะฮะพร้อมกับมีการเฝ้าระวังยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อไม่ให้มีการซ้ำรอยกับปีที่ผ่านมานะครับทั้งนี้เทศบาลตำบลอินบุรีจะดำเนินการเพื่อป้องกันน้ำท่วมอย่างเต็มศักยภาพแต่เมื่อมีการอุดท่อระบายน้ำแล้วนะฮะกรณีฝนตกหนักน้ำจะไม่ไหลออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาน้ำจะเอ่อท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ลุ่มต่ำจึงจำเป็นจะต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อทำการสูบน้ำระบายออกไปสู่เจ้าพระยาแต่ว่าในแต่ละพื้นที่เวลาในการระบายน้ำนั้นอาจจะไม่เท่ากันนะครับและเพื่อความไม่ประมาทจึงขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นยกสิ่งของมีค่าในพื้นที่ลุ่มต่ำไปไว้ในที่สูงหรือที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันความเสียหายในกรณีที่ฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานานกว่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหากมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับเทศบาลตำบลอินบุรีจะมีการประกาศแจ้งเตือนให้ทราบต่อไปครับ
นี้ปีนี้ เขาซ่อมเสร็จแล้วหนูมั่นใจไหม
ก็มั่นใจค่ะเพราะว่าตอนตอนแรกที่วัดสำโรงมันเขากั้นน้ำไว้ก็แค่มีแค่ลูกหลังเขาก็ยังอยู่ มันถามว่าแตกไหมเราก็คงไม่แตกเพราะเขาคงทำดีเขาก็ทำสุดความสามารถของเขาแล้วพี่เขาก็ทำสุดความสามารถของเขาที่เขาทำได้ จ้ะนายก
ครับวันวันนี้ก็ไปได้ไปตรวจเยี่ยมการป้องกันน้ำท่วมในเขตจังหวัดสิงห์บุรีเรานะครับ ก็เริ่มจากอำเภอ อินบุรีนะครับเริ่มมาจาก ตลอดแนวนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็ดูแล้วการป้องกันของทั้งทั้งท้องถิ่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะเตรียมตัวกันค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มั่นใจว่าในการป้องกันเบื้องต้นนะครับถ้าน้ำไม่สูงกว่าระดับของปีที่แล้วเนี่ยคิดว่าปีนี้ความเสียหายจะไม่มีอะไรมากมายนะครับฉะนั้นในส่วนนี้แม้ปีนี้น้ำจะมาเร็ว แต่ว่าระบบการเตือนภัยต่างๆเนี่ย ของทางอุตุแล้วก็ทางสิงห์บุรีเราได้เตือนเป็นระยะๆแล้วก็ดำเนินการล่วงหน้าไว้ตลอดแนวนะครับฉะนั้นในส่วนการที่ช่วยเหลือประชาชนทั้งในขณะที่ ป้องกันก่อนเกิดเหตุแล้วก็ช่วงเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุทางจังหวัดได้วางแผนเตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วฉะนั้นในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดแนวนะครับทั้งอิน อำเภออินบุรีอำเภอเมือง แล้วก็อำเภอพรหมบุรีนั้น ทางจังหวัดนะครับส่วนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เร่งรัดในส่วนที่เป็นเขื่อนก็พยายามเร่งรัดให้ให้ก่อสร้างให้สามารถป้องกันน้ำได้ก่อนนะครับยังไม่แล้วเสร็จก็ดีนะครับก็ต้องเรียนเพื่อให้ความสบายใจกับพี่น้องประชาชนชาวสิงห์บุรีว่าทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นแม้กระทั่งปภหรือแม้กระทั่งหน่วยงานทหารนะครับที่มาช่วยเหลือประชาชนในจังหวัดสิงห์บุรีได้มีการวางแผนและเตรียมพร้อมกันเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ